บัดนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้า Onchada จันทรสถาพร ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dhāramāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasuciradiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe เอกังวินาตถิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะเจเรนจะปาตุภูตัง คัมภีระยันวิสยังอติทุทัสถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลัพพนียัง เกสัญจิสุทธูวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนะสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจนะมุขขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รติทิวังคณะเนสุนามัสมานา ปูเชมะจาปิสสตังสุปัสสนจิตตา ตถานุปริจริยาสตารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขิภเวมุ เตเชนะตัสสะจัสถาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธรรมวินัยมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสัมมโยมิยโตสุโพชัง ตัสสุปนิสยจยายะอายังปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุขัสสะทกาโร แปดนมกาลสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาปะกโท สามังวพุตโต สุขโตวิมุตโต มารสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะสทุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินญานิโกธรรมทารสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสะนามามิ โมหปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวัคขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีลทิทิง ตันเตชยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมกาลาอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีละทิทิโน นะโมโอมาตายารัทสะรัตนยัสสะสาธุกัง นะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิคชันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสวัสถิโหตุสัพพทา นะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา